นะจำนวนมีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม อ่าเท่ากับสามรายละเอียดคือไม้ อัด ยาง สองด้าน ตีสองด้านไปเลยครับสองด้านก็คือยิงสองหน้ายิงสองหน้ายิงสองหน้าที่ช่างเขายิงหน้าเดียวเพราะว่ามันเข้าผนังแบบนี้ที่ที่เฟอร์นิเจอร์เป็นอย่างนี้ เนี่ยที่แผงเป็นอย่างนี้ เพราะว่าหนึ่งมันอยู่ชิดฝ้าอยู่ชิดพื้นอยู่ชิดกันอย่างนี้ เลยยิงอย่างนี้แต่เราจะยิงทั้งหมดก็ได้เรายิงสองหน้าก็ได้ ผมเคย ผมผมเคยทำแบบยิงสองหน้าหมดเลย แล้วโฆษณาว่าเราจะยิงสองหน้าหมดเลยแต่ไม่ได้ผล คือหมายถึงว่าคนที่เป็นเจ้าของบ้านเขาก็ยังไม่เข้าใจแต่จริงถ้าเขาเข้าใจอ่ะเขาเลือกคนยิงสองหน้า เพราะปกปิดให้หมดเลย
เขาเปิดออกมาก็ยังสวยงามใช่ไหมฮะ
อะไรนะ
เวลาเปิดบานออกมาก็ยังสวยงามใช่ไหมครับ
ไม่มีเปิดแล้วมันอยู่บนฝ้าอย่างเงี้ยอยู่บนล่างอย่างเงี้ยไม่มีเปิดแล้วแต่เพียงว่าประโยชน์ก็คือหนึ่งเราได้สองหน้าเต็มกันพื้นมันก็กันได้กันสองชั้น
อ๋อ
ใช่ไหมถ้าเรายิงหน้าเดียวก็เวลาชื้นจากข้างล่างมันก็เข้ามาข้างบน แต่ไม่ได้ผล ก็เละไม่โฆษณาดีกว่าเพราะมันจะไปโจมตีช่างอื่นเขา เราก็ยิงเราก็ต้องการความประหยัดเราก็ยิงเศษเอาก็ได้เหมือนแผงนี้นะครับเขียนรายที่ผมเขียนว่ารายละเอียดอย่างเงี้ยเพราะผมต้องการเขียนว่าอันไหนยิงสองหน้าอันไหนยิงหน้าเดียวเช่นผมจะเขียนว่ายิงไม่อัดสองด้าน สองแผงหนึ่งสองยิงไม่อัด ด้านเดียวหนึ่งแผงอย่างเงี้ยก็คือมันจะอยู่ที่รายละเอียด นะครับมันจะอยู่ที่รายละเอียดคือเวลาเราทำแผงเยอะๆเราจะจำถ้าเราไม่เขียนอย่างเงี้ยเราจำไม่ได้ นะครับ อ่าที่เขียนรายละเอียดอย่างเงี้ยนะส่วนเบอร์สองนะครับเบอร์สองเบอร์สอง ลึกเท่าไหร่ ลึกเราดูยังไงเบอร์สอง จำได้ไหม อ่า
แปดสิบห้าจุดสอง ไม้ ไม้ ไม้อัดหนึ่งด้านบวกเศษ จะได้ประหยัด
เบอร์สองอยู่ไหนเมื่อกี้เบอร์สองอยู่ เบอร์สองอ่าเบอร์สอง อ่า อ่าสมมติว่า เราได้เบอร์สองต่อไปเบอร์เบอร์สาม เบอร์สามแบบเดียวกันครับคือความลึกคือ ห้าสิบสี่จุดหก คูณ คูณความความ ดึงดันออกมาทางนี้ก็คือเท่ากับความลึก อ่าโอ้ไม่ใช่เออเท่ากับ อันนี้เราต้องเอากว้างกว้างอ่าลึกอ่าความยาวอ่าความยาวก็คือสามสิบห้าเซน ความยาวจากด้านนี้คือสามสิบห้าเซน อ่าลองลองดูจากแบบของท่านได้เท่าไหร่นะเมื่อกี้ผมให้วัด วัดคือวัดจากแบบประกอบด้วยเลยจะได้จะได้เข้าใจอ่ะด้านโค้งอยู่ตรงไหน อ่าด้านโค้งอยู่ตรงไหนดูจากแบบ ปกติมันจะอยู่ด้านนี้
โยนโลก
ด้านโน้นนะถ้าด้านโน้นแสดงว่าด้านโน้นเป็นด้านหน้า โอ้เออด้านโน้นใช่ด้านด้านนี้ด้านหน้าถูกแล้วสามห้าใช่ไหม อ่าสามห้านะ สามห้าเนาะพอเข้าใจนะ นะเบอร์เบอร์ที่เบอร์เบอร์ที่นั่นแหละเบอร์สามเบอร์สี่นั่นแหละเอาเบอร์สามก่อนเบอร์สามก็คือความลึกขาตู้ เบอร์ห้า เบอร์ห้า ลึกเท่ากันนะครับ ห้าสิบสี่จุดหก คูณ คูณคือยาวสูงสุดยาวสุดเท่าไหร่นะ สองสามเท่าไหร่นะ
สองสาม
สองสามสองจุดห้าอันนี้เราเอาตามขนาดจริงเลย อ่าสองสามสองจุดห้าเท่ากับหนึ่งอันนี้ใช้ไม้อัดสิบห้ามิล สิบห้ามิลทำด้วยไม้อัดสิบห้ามิล นะครับ อันนี้ขาเป็นแบบนี้ เนี่ย มันเป็นแบบนี้เมื่อกี้ตรงนี้นะครับดังนั้นเราจะเห็นว่า แผงที่เราจะได้ขนาดต่างๆเนี่ยเบอร์หนึ่งเนี่ยขนาดนี้เบอร์สองขนาดนี้เบอร์สามขนาดนี้ วิธีการนะครับวิธีการทำแผง วิธีการคิด เรื่องของการเผื่อปรับตัดซอยแผงเนี่ยมีสูตรกันในตำรามีนะครับมีสูตรอย่างนี้กว้าง เท่าไหร่ ให้บวก กว้างเท่าไหร่ให้บวก จุดห้า ยาวเท่าไหร่ให้บวกหนึ่ง นะครับกว้างเท่าไหร่ให้บวกจุดห้า ยาวเท่าไหร่ให้บวกหนึ่ง อันนี้เป็นไม้ตันเอาอันนี้ขนาดเท่าเดิมตัดเท่านี้เลยเท่าเดิมแต่อันนี้ตัดเผื่อตามนี้กว้างบวก ห้าจุดห้า ยาวบวกจุดหนึ่ง ตัดแบบนี้ทั้งหมด อันนี้เป็นสูตรนะครับถามว่า เอ่อทำไมมีการจุดห้าทำไมมีการบวกหนึ่งอ่ะสมมุติว่าแผงนี้นะครับ นี่คือแผง แผงนี้นะขนาด แผงนี้ขนาดถ้าเราต้องการขนาดที่ห้าสิบห้า คูณเจ็ดสิบ ทำแล้วให้ได้ขนาดสามสิบห้าอ่าห้าสิบห้าคูณเจ็ดสิบเนี่ยเราต้องยิงแผงเราต้องตัดโครงนะครับอ่าแผงขนาดนี้เราก็ตัดนี่คือโครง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 โครงโครงตรงนี้เราตัดที่เจ็ดสิบเอ็ด นะครับโครงนี้ตัดที่เจ็ดสิบเอ็ดเพราะสูตรบอกมาว่า ความยาวหรือความสูงเท่าไหร่ให้บวกหนึ่ง อย่างตรงนี้เมื่อกี้ที่ผมต้องการขนาดจริงเจ็ดสิบตัดโครงเป็นเจ็ดสิบเอ็ด
อ๋อบวกหนึ่ง
ฝั่งนี้ห้าสิบห้า ให้ทำ ห้าสิบห้าจุดห้า
อ๋อบวก
แทนที่จะเป็นห้าสิบ
บวกหนึ่งนะครับให้บวกจุดหนึ่งนะฮะ อันบวกใจเขียนบวกจุดหนึ่ง
อะไรนะบวกหนึ่งครับ
บวกหนึ่งนะฮะ
อันนี้บวกหนึ่ง
สูตรนะฮะข้างบนฮะ
บวกหนึ่งนะ โทษทีบวกหนึ่งใช่ บวกหนึ่งส่วนอันนี้ อันนี้ก็เขียนเป็น ห้าสิบห้าจุดห้าแต่เวลาเราทำแผงจริงนะครับ เวลาเราทำเวลาเราตัดปรับซอยแล้วเนี่ยมันจะได้ห้าสิบห้า คูณเจ็ดสิบแต่ยิงโครงให้ยิงเจ็ดสิบเอ็ด แล้วก็ให้ยิงที่ห้าสิบห้าจุดห้า กว้างเอาแค่ครึ่งเซนยาวเอาหนึ่งเซนให้เป็นสูตรเลยครับ ให้จำแล้วก็ทำอย่างนี้ตลอด ส่วนใหญ่ ช่างมืออาชีพ เองอะไรเองก็แล้วแต่เนี่ยส่วนใหญ่นะเขาจะจำง่ายๆคือบวกหนึ่งบวกหนึ่ง คือบวกหนึ่งคือหมายความว่าเขาไม่ต้องคิดเยอะ กว้างก็บวกหนึ่ง สูง กว้างก็บวกหนึ่งแต่ถามว่าทำไมผมให้บวกจุดห้าเพราะว่าหนึ่ง อย่างที่ผมบอกอุตส่าห์วิ่งไปหาไม้โครงที่มีความอวบความกว้างเราต้องการให้โครงเหลือมากที่สุดสองเวลาเราบวกน้อยเรากินน้อยเนี่ย ซอยก็ไม่โดนตะปูสามไม่มีขยะให้เหลือเก็บเพราะว่าเครื่องกินน้อย อ่า อ่าแล้วอีกอย่างก็คือว่า อ่ามันพอดีกับใบเลื่อย ใบเลื่อยมาประมาณสองมิลสองมิลครึ่งกินแค่หนึ่งใบเลื่อย มันจะเป็นคือมันได้ประโยชน์อะเราได้ประโยชน์ในการทำของแผงออกมาโครงก็ยังดูแน่นหนา ไม่ต้องกินเยอะถามว่าแล้วคนที่เผื่อหนึ่งเซนผิดไหมไม่ผิดแต่เพียงว่าอุตส่าห์ซื้อโครงมาอย่างกว้างคุณต้องไปผ่าออกแล้วครึ่งเซน ฝั่งนี้ผ่าออกแล้วครึ่งเซน ดีไม่ดีมือใหม่ยิงก็โดนตะปูปุ๊กปังปุ๊กปังทำงานแล้วก็เป็นดาราเลยมีแต่คนมอง ช่างเฟอร์นิเจอร์เมื่อก่อนเวลามาสมัครใหม่ซอยโดนตะปูปุ๊กปังคนมอง นั่นก็หมายความว่าอยากยิงแผงไม่ค่อยถูกต้อง ดังนั้นยิงที่ถูกต้องก็คือให้ได้ประโยชน์มากที่สุดก็คือยาวเผื่อหนึ่ง กว้างเผื่อครึ่ง มันทำไมเราต้องเผื่อครึ่ง ก็อย่างเหตุผลที่ผมบอกและอีกเหตุผลหนึ่งนะครับถ้าเป็น แผงแบบนี้ แผงแบบแบบนี้แหละนะแต่มีการปะหน้า แผงแบบนี้มีการปะหน้า การปะหน้ากับไม่ปะหน้าเนี่ยยิงแตกต่างกัน ถ้าเกิดว่าปะหน้าเนี่ยเราจะต้องทำแผงขนาดเท่านี้นะครับทำแผงขนาด ขนาดจริงอ่าขนาดถ้าเราต้องการห้าสิบห้าเราก็ยิงโครงห้าสิบห้า ยิงโครงไม่มีจุดห้านะครับยิงโครงที่ห้าสิบห้า เพราะอะไรเพราะเมื่อเราทำการปรับตัดซอยแล้วมันจะได้ที่ ห้าสิบสี่จุดห้า ตัดข้างนี้สองมิลครึ่งข้างนี้สองมิลครึ่ง เมื่อนำ ห้าสิบจุดห้า มาปะหน้าด้วยห้ามิลก็จะได้ห้าสิบห้าเหมือนเดิม ได้ห้าสิบห้าเหมือนเดิม นะให้จำว่า ไม่มีปะหน้าให้เผื่อครึ่งเซนความกว้างถ้ามีปะหน้าให้ใช้ขนาดจริง ใช้ขนาดจริงในการยิงโครง แล้วเราก็ปรับตัดซอยออกข้างละครึ่งข้างละสองมิลครึ่ง เอาปะหน้าห้ามิลไปปะใหม่มันก็ได้เท่าเดิม นี่เป็นแบบนี้แต่ถ้ายิงผิดไปแล้วผิดไหมมันก็ผิดแต่เพียงแต่ว่า ไม่อยากให้ทำอย่างนั้นประจำ เราก็แยกเลยอันไหนแผงไหนปะหน้าแผงไหนไม่ปะหน้านะครับ เป็นลักษณะนี้ส่วน ตรงนี้ ก็ทำหลักการเดียวกันเผื่ออย่างนี้ทั้งหมดเลยเวลาผมจะให้ยิงแผงนี้ท่านต้องทำการเผื่อ ยิงแผงนี้ต้องทำการเผื่อไว้ เผื่อไว้ นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นขนาดจริงไม่อัดนี้เอาตามขนาดจริงเลย
เผื่อเผื่อนี่เผื่ออะไรฮะ
ปลายนี้เนี่ยที่เราจะทำการยิงเนี่ย
ผมไม่ทันเผื่ออะไร ไอ้ที่เผื่อ
เผื่อแผ่นปะหน้า
เราก็จะได้ตัด
เผื่อเนี่ยเผื่อเผื่อหมายถึงเผื่อแผง
อ่าผมผมคิดว่
เผื่อแผง
เผื่อ
า
เผื่อโครงไว้
โครงแล้วค่อยมาซอยออก
ผมคิดว่าน่าจะ
อ๋อ
ออกทีหลัง
น่าจะเรียนแกะแบบตู้ใบนี้แล้วเราผลิตใบนี้ก่อนเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเรียนแกะแบบใบนี้แล้วไปแกะแบบตู้ใบนี้กลัวจะงงแล้วผม ใบโน้นผมจะได้ปริ้นแบบมาดูอันนี้เป็นแกะอีกอย่างหนึ่งอันนี้แกะอีกอย่างหนึ่งอันนี้คือแกะแล้วจะทำการตัด ตัดไม้ทำเฉพาะส่วนนี้ไปก่อนเลยตอนนี้เรากำลังดูว่าแล้วเรามีหลักการเผื่อโครงยังไงก็อย่างที่ผมบอกกว้างก็เผื่อครึ่งเซน ยาวก็เผื่อหนึ่งเซนอันนี้คือไม้โครงนะครับส่วนไม้อัดเผื่อยังไง ไม้อัดที่จะทำการซอยไม้อัดสมมติว่าเราต้องการห้าสิบห้าแผงนี้ยิงเมื่อกี้เรายิงมาที่ ห้าสิบห้าจุดห้า ห้าสิบห้าจุดห้า คือยิงโครงไม้อัดให้ตัดบวกไปอีกหนึ่งนะก็จะเป็น ห้าสิบ หก จุดห้า ยื่นปีกไม้อัดเราก็ตัดเผื่อ เอาที่ตรงจากโรงงานยื่นนะครับไม้อัดก็ตัดเผื่อความยาวเท่าเดิมความยาวตัดเท่าเดิมก็คือเจ็ดสิบเอ็ด ความยาวเจ็ดสิบเอ็ดแต่ความกว้างมันคือ ห้าสิบหกจุดห้า เผื่อไปครึ่งถึงหนึ่งเซนเผื่อไว้เลยเผื่อปีกที่ตรงจากโรงงานออก เพื่อทำการ เข้าเครื่องเลื่อย เข้าเครื่องซอย เพราะเราใช้ เราใช้หลักการเครื่องเลื่อยหลักพันในการปรับแผงถ้าไม่ยื่นทำยังไงใช้เราเตอร์ดอกลูกปืนปรับแต่ส่วนใหญ่ก็เราทำให้มันสะดวกก็เครื่องเลื่อยนั่นแหละ นะก็เลยสอนหลักการใช้เครื่องเลื่อยแล้วมี track saw ล่ะ track saw ก็ยิงธรรมดาไม่ต้องยื่นก็ใช้ track saw แต่ที่ผมฝึกงานมาก็ไม่ค่อยไม่เคยใช้ลูกพี่ไม่เคยพาใช้มันมีตอนหลัง แต่ถ้าถามว่าใช้แล้วสะดวกไหมผมว่าถ้าทำงานยืดอินเครื่องเลื่อยเนี่ยสะดวกเลยใช้หลักการยื่นปีกจากโรงงานซอยปุ๊บปังปังยกย้ายไปทำสะดวกกว่าดังนั้นผมจึงเลือกเอาที่ที่เราจะใช้มากกว่า นะครับ อ่า อ่า ผมต้องการรู้ว่าแผงนี้ แผงเบอร์ที่หนึ่งเนี่ย ฮัลโหลแผงเบอร์ที่หนึ่งเนี่ยห้าสิบสี่จุดหกเนี่ย เราจะต้องยิงเราจะต้องยิงโครงกว้างเท่าไหร่
ห้าสิบห้าจุดหนึ่ง
ฮะ ห้าสิบห้าจุดหนึ่งใช่โครงนี้เราจะต้องเตรียมที่ห้าสิบห้า จุดหนึ่งนะครับแต่เวลาจะยิงห้าสิบห้าจุดหนึ่งต้องตัดโครงขวางเท่าไหร่ โครงขวางอย่างนี้ วิธีการคิด ให้ นำไม้ประกบกัน ถ้าประกบกันมันง่ายนะครับอ่ะครูอาเอามาอีกคนละ เอาเอากลุ่มละหนึ่ง นะครับ กลุ่มละหนึ่ง อ่าให้ไม้ประกบประกบแบบนี้นะครับ ประกบแบบนี้แล้วจับดึงตัวเลขจับตลับเมตรเอาขนาดจริงตรงนี้ห้าห้าจุดหนึ่งแล้วมาดูฝั่งนี้ได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นป้องกันการผิดพลาดจากการบวกเลขลบเลข นะครับแล้วก็มันสะดวกง่ายด้วยมันดูมันดูง่าย ผมจะตัดตัวขวางเราจะหาตัวขวางหา